สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาฟุตบอล
นี่คือสภาพสนาม
วันนี้ WoodballbyDee พาท่านไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
พบกับการแข่งขัน
ที่โรงเรียนวัดราชบำรุง
ฟุตบอล
ฝนตก
กีฬาอาวุโสแห่งชาติคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่ง
กว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้สภาพสนามก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับว่า
อันนี้ก็เป็นสภาพสนามวันรุ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีวันนี้ฟุตบอลบายดีก็พาท่านมาชม
พร้อมจัดการแข่งขัน
สาครบุรีเกมนะครับกีฬาฟุตบอลการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแห่งชาติ ยนนี่คือสนามวูดบอล ชั่วคราวโรงเรียนวัดราชบำรุงนะครับ อันนี้ก็คือชุดสิงห์ร้ายจากจังหวัด ระยองนะครับ
ทีมจากเขาชะโงกนครนายกครับ
กรุงเทพมาชุดใหญ่เลยนำทีมท่านโดยท่านผอฟ้านะครับ เสือร้ายจากแปดริ้วนะครับ
นี่ก็ฝีมือดีจากปทุมธานี
ครับ วันนี้ ตั้งเป้าเอาแชมป์กี่รุ่นครับ น่าจะเอาหมดเลยครับ
ไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันบางส่วนได้เลยนะครับ
แต่ไปหญิงครับกทมขึ้นมาแล้วครับ อ๋อระยะใช้ได้ครับ เดี่ยวมือหนึ่งกทมพบระยองนะครับ มาแล้วครับ โอ้ยังสั้นอยู่ครับ ขึ้นครั้งที่สี่ มีสองอย่างนะครับ วางหรือสู้ แต่ดูแล้ว น่าจะสู้ครับ อืมกูดสุดยอดมากตอนนี้ กดกดดันคือกทมแล้วครับ ยิงได้เสมอครับ กูด อือหือ ยิงลูกข้างครับหลุดหลังยังไหมกทมต้องวางแผนนะครับ ถ้าเขาวางแสดงว่าสโตเขาเป็นต่อนะครับ วางครับ เพื่อให้ ระยองเล่นครับ เขาขอจบเลยครับ กูด สวยงามมากกทมขึ้นครั้งที่สามครับ อืมโอ้ ออกหลังครับ ระยองครั้งที่สาม
ด่านหนึ่งอันนี้สุดแล้วด่านหนึ่งเยอะสุด
อืม
ด่านหนึ่งไม่ได้วัด
วัดสองหัวไม้ กูด จบห้าครับ ยิงสี่เพื่อชนะนะครับ ถ้าอยากเสมอต้องวาง โอเคครับ จบสี่ระยองนำหนึ่งศูนย์ แพ้ไปหญิง นครนายกกับปราจีนนะครับ ปราจีนตีอ่อนมาแล้วปราจีนขึ้นครั้งที่สองมา อืมน้ำหนักดีมากครับ ระยะที่สามารถจบสามได้ ตอนนี้นครนายก ขึ้นครั้งที่สี่เพราะว่าออกนะครับ ผู้เล่นขอมาร์กบอล นครนายกขึ้นสี่ครับ ไปแรงมาเลยครับ อือหือ อยู่ในระยะที่จบห้าได้เลยครับ คือตอนนี้นครนายกน่ะ จบห้าเป็นสกอร์ที่ดีที่สุดเลยแหละ แต่ว่าปราจีน เขาขึ้นสาม ไลน์แมนเป็นคน mark บอลแล้วก็วางบอลนะครับ ผู้เล่น จับไม่ได้ เอาละครับ บีบหัวใจแล้วครับยิงสามเพื่อชนะครับ จริงเนี่ยควรวางจบสี่นะครับ นี่ครับ นี่ขึ้นสี่เลยครับ เกมก็เลยมาบีบฝ่ายปราจีน ซึ่งเป็นต่อแต่ว่ายิงสี่ก่อนครับ โอ้โห ยิงสี่ ไม่เข้า ต่อห้า จบหกครับ เกมพลิกมาเป็นของนครนายก ยิงห้าเพื่อชนะครับ ซึ่งขึ้นมาครั้งแรกเขาเป็นรอง ยิงห้าเพื่อชนะครับ กูด อืม พอดี กรรมการก็
ยืนด้วยกันเลย
มาก่อน
ไอ้นัด
นี้ เกมไปอยู่ที่ปราจีนนะครับ ปราจีนจะวางหรือจะยิงครับลูกนี้ ยิงเลยครับลูกนี้ โอ้โหอันนี้ก็เรียกว่าเข้าข้างหูนะครับ เพราะก็ มีโอกาสที่จะไม่เล่นนะครับ ให้ นครนายกเล่นก่อน ตอนนี้สี่เท่ากันอยู่ยิงห้านครนายกก็มาดูว่า ปราจีนยิงได้หรือไม่ ขอมาร์คบอล อันนี้ ขอบอกก่อนนะครับ ว่า นครนายกไม่ควรมาร์คครับเพราะว่าการมาร์คเนี่ย ลูกมีโอกาสที่จะเปิดมาทางที่ยิงได้นะครับ นี่ครับเกมมันออกมาอย่างนี้เลยทีนี้ ปราจีนก็เล่นง่ายขึ้นครับ ปราจีนเล่นง่ายครับ วาง จบ ปราจีนนำไปหนึ่งศูนย์ครับเอาในครั้งที่ห้าครับ สมุทรสาครถ้ายิงหกเข้าเนี่ย
จากนี้ไปฟุตบอลบายดีก็พยายามเก็บภาพการยิงประตู
จบหกครับ
ของนักฟุตบอลแต่ละคนมาฝากท่านนะครับ
ปราจีนยิง
ลีลาเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยครับ
กูด ระยอง ยิงเพื่อเสมอแล้วก็ใบสนเด็จ กูด อยากได้แชมป์ลูกนี้ต้องเข้านะครับ กูด ยิงหรือวางครับลูกนี้ดูนะครับ ยิง โอ้โห กูด
ดูจังหวัดนะครับก่อนนะครับ ทีมแรกนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
กูด
ที่สองครับ
ครั้งที่สองครับ อือหือ ระยะนี้ต้องเข้าครับ กูด ยิงลูกข้างครับลูกนี้
ไปเป็นทีมชายครับ ระยองนคร
กูด สวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ยเฮ้ย ตบแรงๆเฮ้ย
และก็มาถึงบทสรุปของการแข่งขันนะครับ แฟร์เวย์ชายตัวแทนก็ได้แต่แก่ทีมจังหวัดระยองและจังหวัดนครนายก ทีมแฟร์เวย์หญิงก็เป็นทีมจากจังหวัดปราจีนและจังหวัดระยอง ประเภทนับจำนวนการตีหรือสโตรกนะครับ เป็นทีมจากกทมและ จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ส่วนสโตรกหญิงนะครับเป็นทีมจากจังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดปราจีนบุรีครับ แล้วพบกับคลิปฟุตบอลดีๆจาก WoodballbyDee ในคลิปต่อไปนะครับ